กองกำลังผาเมืองร่วมกับกอรมน.ภาค 3 สย.2 ร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในพื้นที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.กองกำลังผาเมืองร่วมกับกอรมน.ภาค 3 สย.2 โดย ฉก.ชัยยานุภาพ ชปกร.309 และชพส.3202 ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองนะ ผู้นำชุมชน คณะครูเด็กนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านรินหลวง และประชาชนในพื้นที่บ้านรินหลวง ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 อีกทั้งเพื่อให้ส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่แสดงออกถึงความรักความสามัคคีในการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเขตชุมชน สำหรับต้นไม้ที่ปลูกประกอบด้วยต้นพะยูง ต้นประดู่ ต้นสักและต้นขนุน ชนิดละ 50 ต้น รวมทั้งหมด 200 ต้น บนเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ ณ พื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านรินหลวง ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายสมชาย ปัญญายม รองนายกเทศมนตรีเมืองนะเป็นประธาน มีเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน 100 คน ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน